ตอนนี้ใช้ Chevrolet Sonic อยู่ค่ะ
อ่ะ
มีแผนจะเปลี่ยนคันใหม่ มีรถรุ่นไหนที่ Handling น้ำหนักพวงมาลัยเบรกและคันเร่งคล้ายๆของ Sonic บ้างไหมคะ
โห
ไม่อยากได้รุ่นที่แตะเบรกนิดเดียวก็หัวทิ่มค่ะ งบ หนึ่งจุดสอง ล้าน
แม่งยากเลยว่ะ
โอ้
อืม
เพราะมันคือ
ย
feeling รถหนักรถแน่นและไอ้รถหนักรถแน่นเดี๋ยวนี้มันจะไม่ค่อยมีมันจะกลายเป็นรถที่เบาขึ้นคล่องขึ้น
อืม
ถ้าไอ้แตะเบรกนิดเดียวหัวทิ่มเนี่ยโตโยต้าคุณต้องตัดออกละ รถไฟฟ้าเหรอ ก็ไม่ใช่อ่ะ
มัน
ทำไมฉันนึกถึง ซี อาร์ วี แต่มันล่อไปล้านกว่า ถ้าฉันนึกถึง Civic ก็ได้อีกเหมือนกันเนาะ
นะฮะ
แต่เบรกนิดเดียวก็หัวทิ่มรถอะไรก็ตามเบรกนิดเดียวก็หัวทิ่มอยู่เหมือนกันถ้าเอาเบรกแบบเนียนๆแล้วก็นิสสันแต่ปัญหาคือนิสสันคิกรถมันจะเบาแล้วมันจะคล่องแล้วมันจะ solid ซึ่งมันจะต่างจากโซนิกแบบชัดเจนมากจนคุณอาจจะไม่โอเคแต่คุณจะโอเคกับเบรกของมันอ่านั่นคือที่นึกออกแบบไวๆนะ เอช อาร์ วี เหรอ เอช อาร์ วี ก็ได้
โหล
เอช อาร์ วีก็ได้นะ
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องแป้นเบรกนะ
อืม
อืม
ถ้าเป็นเรื่องแป้นเบรกก็ได้สำหรับ เอช อาร์ วี
อ่าลองดู
อืม
เอ่อแล้วก็
โคล่าคอร์สจึกไหม
จึก
เจอ
อืม
จึก
อ่ะตระกูลตระกูลโตโยต้านะเบรกจึกทั้งนั้นแหละ
เออ
เอ่อ X-Force เหรอ
เฮ้ยฟอร์ดดีนี่
X-Force X-Force เบรกดีสุดในกลุ่มใช่ X-Force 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 แต่ X-Force รถมันก็จะเบาๆนิดนึงแต่ว่ามันจะมันจะเบาคนละโทนกับคลิกไปลองดู X-Force ไปลองดู X-Force